คิตตี้ดูถูกคนจนมาละจ้า เฮ้ย ยายน้อยน่ะว่าไง ยายคิตตี้ ฉัน เปลี่ยนชื่อแล้วนะยายน้อยน่ะ ก็อือสิยายคิตตี้ฉันรู้นานแล้ว เออแก ตอนเย็นๆเราจะไปกินร้านคาเฟ่อาหารอร่อยอร่อยเอาไหม เอาสิอยู่ร้านข้างๆบริษัทเนี่ยเลยตรงนั้นไงเอาไหมล่ะ ก็เอาสิทำไมเล่า ไปปะ ก็ได้ ตอนเย็น เฮ้ยแกจะไปไหมเนี่ยโอ้ยงานฉันยังไม่เสร็จเลยเนี่ยฉันรีบๆอยู่แต่ใกล้เสร็จละ เออเออเออรีบๆหน่อยแล้วกันนะฉันช้าอยู่ได้เออเออก็ได้ก็ได้ เฮ้ยจะเลิกงานทั้งทีต้องไปหาลูกน้องสิ เฮ้ยคิตตี้ คิตตี้ น้อยน่ะ พวกเธอทำงานเสร็จยัง เสร็จแล้วค่ะทำไมหรอคะ หนูยังไม่เสร็จเลยค่ะบอส อืม ไอ้น้อยน่ะเธอรีบๆทำให้มันเสร็จเสร็จแล้วกันนะเดี๋ยวฉันอ่ะจะขึ้นไปข้างบน ไม่ใช่สิฉันจะไป ไปบ้านก่อน แกเสร็จยังวะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วแก ไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านกินอาหารอร่อยอร่อยกัน ไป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  อ้าวร้านปิดแล้วเนี่ยโหว่าจะกินทั้งที โอ้ยน้อยน่ะเป็นเพราะเธอนั่นแหละบอกให้เขาปิดใช่ไหม ไม่ ไม่นะฉันไม่ได้เป็นเจ้าของร้านนี้แม่ฉันนู่นเธอเป็นลูกเจ้าของร้านสินะไปเล่า และคิตตี้ กับน้อยหน่าก็ได้ไปเจอ คุณยายและ เด็กผู้หญิงตัวน้อยๆที่ชื่อว่า วิน เป็นคนจนและเธอก็ไม่เห็นบอส ลูกอมไหมจ๊ะ หนู นี่ ยาย ยายนี่จนไงแต่งตัวซะสวยเชียวนะแต่ทำไม มาขายผลไม้ เนี่ยจนก็จนนี่บ้านนี้เป็นของยายหรือว่ามาอาศัยเขาอยู่ฮะ อาศัยเขาอยู่จ้า และคิตตี้ เธอก็ ไม่รู้ว่านั่นคือย่าของตัวเอง เหมือนกับว่าเธอด่าย่าของตัวเอง นี่ยายฟังนะ ขายเพื่ออะไรเนี่ยฮะนี่ผลไม้บ้าบอนี่โห นี่พี่คิต ตี้ จะมาว่าไม่ได้นะ รู้จักชื่อพี่ได้ไงอ๋อ ได้ยินมาตั้งแต่นู่นที่เขาเรียกฉันว่าคิตตี้สินะอีหนูเอ้ย นี่มันหลานฉันยะนี่มันหลานฉันนะรวย นี่หลานฉัน ลูกของฉันคลอดมา แล้ว อีเดียลูกทิ้ง แล้วเนี่ย และคิตตี้ก็ไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นที่ใส่เสื้อสีน้ำตาลเป็นลูกของตัวเอง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยหืมเอ๊ะนี่ไงผลไม้ เฮ้ยขายผลไม้ทั้งทีอ่ะอยากขายให้มันเน่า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 ได้ไหม นี่เธออย่าทำได้ไหมของซื้อของขายนะ ฮะแล้วไงหรอ
สุดท้ายก็คือเราจะต้องหากาวสูตรพิเศษเพื่อที่จะเอาไปติดไว้กับกับดักของพวกเรา
อืมถ่ายวิดีโอไว้แล้ว
กลายเป็นโกโก้ครันช์ไปเลย ได้มาแล้วกาวสูตรพิเศษเฮ้ย
นี่เออ คุณยายครับ อะไร ไม่ต้องห่วงครับผมเอาผลไม้นี่ไปทิ้งนะครับ แล้วก็ ทีนี้เนี่ย ผมอ่ะ จะ ให้เงินคุณไปเลยครับเป็นหลักล้านเลยครับหลักล้าน แล้วก็ เออ อืม อะไรที่คุณชื่นชอบอะครับคุณยาย
แกทำอะไรเนี่ยมาเห็นฉันเห็นแวบๆนะอ๋อ คือคือผมก็แค่เดินมาดูเฉยๆว่ายาของคุณลุงเนี่ยคือมันเหมือนมันเหมือนจะตายแล้ว
นี่ครับเป็นหลักล้านเลยนะครับ <gasps> แพ้บอสคะแทนที่จะให้ฉันอะไปให้แก่นั่นได้ไงคะ ผมรู้ตั้งนานละ เมื่อตอนเด็กๆผมเป็นคนข้างบ้านของคุณ แล้วทีเนี้ยนั่นก็คือแม่ของคุณเองและไอ้คนที่ใส่เสื้อสีน้ำตาลตัวน้อยๆอะนะชื่อรินก็เป็นลูกของแกไง
จับตามองให้ดีๆชายสุดเท่กับวงสวิงของเขา
แม่ ลูก แม่ขอโทษนะ แม่หนูขอโทษนะ ผิดแล้ว หนูผิดไปแล้ว ผิดไปแล้วผิดไปแล้ว
กดไลค์คลิปนี้แล้วไปต่อกันเลย
เธอก็กราบด้วยสิ
ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรต้องโชว์สิ่งที่ฉันถนัด
โอ้ยฉันจะกราบทำเพื่ออะไรวะเนี่ย
รอดูผมมาดีๆนะอันหนึ่ง
ขอโทษนะ
ยังไงล่ะฮะอันนี้เนี่ยได้มาตั้งแต่
แล้วอีกอย่าง ฉันจะไล่พวกแกออก
เฉยๆนั่นแหละ ไปเอาบัตรเครดิตมาให้ฉันสิฉันจะช้อป
ฮะไล่ออกเลยเหรอคะ ไม่เอาค่ะ
อยู่ในกระเป๋าฉัน
ฉันจะไล่พวกแกออก แล้วพวกแกก็ไม่ต้องมาทำงานอีก ขอโทษค่ะ
ที่นา
แม่ หนูไม่ให้อภัยแม่หรอกนะ ยาย ยายจะให้อภัยแม่ไหม ไม่แล้ว ทำผิดหลายครั้งแล้วมาบอกขอโทษ ขอโทษตั้งหลายครั้ง ไม่ให้อภัยแล้ว
แรงโชว์ม้วนสามตลบ
เป็นเพราะแกนั่นแหละอีน้อยน่ะ ไม่เป็นเพราะแกนั่นแหละคิตตี้ แกจะมาที่นี่ทำเพื่อ
ว่าจะอยู่ในห้อง
คืออีเด็กข้างบ้าน เมื่อก่อนเคยทำร้ายเรา แต่ตอนนี้เราก็ทำร้ายกลับบ้าง เอาละค่ะ เรื่องนี้นะคะก็สอนให้รู้ว่า ถ้าใครทำอะไรเราก็อย่าไปดูถูกแค่ภายนอกเท่านั้น บางที คุณอาจจะจำไม่ได้ แต่เขาจำได้ค่ะ เอาละค่ะเรื่องนี้ก็อาจจะสั้นไปนิดนึงนะคะ แต่ก็ตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย